ตำรวมมิตรแซ่บๆ นำกันพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน นี่พ้อกับพี่กล้วยพาแซ่บคือเก่า นี่ได้ตำรวมมิตร ตำรวมมิตรพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันบัด นี่สะใบายนาง แมงกะพรุน
แซ่บ น้ำมันนัวมากเลย สีสัน จะได้
เอา
ตอนใหญ่ๆ เลย ไม่ใช่ไม่ตา โอ้ รสชาติ
มาพี่น้อง นี่ตำรวมมิตร
อร่อยมากเลย
ใส่ทุกอย่าง
มะเขือพวง
นี่พี่น้อง แมงกะพรุน มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง
แมงกะพรุนตอนใหญ่ๆ กินผักด้วย
ใส่กัน รวมมิตร
รวมมิตรจ้ะ ตำรวมมิตรนะ อร่อยแซ่บเวอร์
ครับ หมากแข้ง
หมากแข้งก็มี หมากเขือก็มี
ใบนางก็มีพี่น้อง แซ่บนำกัน
เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว
ผักแซ่บ เขือ
เขือแค่เผ็ด จำได้พอดีเลย
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวนำ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวนำ ตำนี้แหละอร่อย คำใหญ่ๆ ไปเลย ว้าย คำใหญ่แท้
คำใหญ่ยังแซ่บ
กินคำใหญ่มากเลย อร่อยเต็มคำ คำใหญ่มาก ชิ้นใหญ่ อ่ะ ตัวเองกินไป
ตอนมา ตำรวมมิตรพี่น้อง ตำเองแซ่บเอง
แซ่บเอง แซ่บเอง
ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก
แม่น
แซ่บบ่ เขามาอีกแล้ว แม่ของพูดยำกรุบๆ ดีเนาะ เออ เบิดแล้ววะ
เป็นชิ้นเล็ก
หาแนวยำง่าย
ๆ รสชาติอร่อยมากเลย แซ่บๆ ยามแลงนำกันจ้าพี่น้อง
ตำสามรส
สามรส
งาม สุดยอดเลย